ขนุนที่ผมนำมาปลูกก็คือพันธุ์ทองประเสริฐอันนี้นะครับพื้นที่อำเภอพนัสนิคมเรานี่พื้นที่สูงเนื้อที่ดินปนทรายเป็นแหล่งที่ผลิตพืชไม้ผลด้านเกษตรได้มากทีเดียวแล้วดินดีด้วยและอากาศดีด้วยมันเลยที่มาเป็นขนุนที่หนองเหียง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส่องสูตรลับกับปุ๋ยไข่มุกจะขอนำทุกคนมาในพื้นที่ของอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่อำเภอพนัสนิคม ชื่อเสียงอย่างหนึ่งของอำเภอพนัสนิคม ก็คือขนุนพันธุ์ทองประเสริฐค่ะ เป็นขนุนพันธุ์ยอดนิยมที่มีความต้องการของตลาดส่งออก อะไรคือสูตรลับสำคัญในการพัฒนาคุณภาพขนุนพันธุ์ทองประเสริฐของชาวหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เชิญฟังจากตัวแทนสำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรีเลยค่ะ
เนื่องจากพื้นที่ตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคมเนี่ยเป็นพื้นที่ค่อนข้างเหมาะสมกับการปลูกขนุนเป็นพื้นที่ดอนแล้วก็ไม่มีน้ำขังเพราะว่าขนุนเป็นพืชที่ต้องการน้ำค่ะแต่ว่าไม่ต้องการน้ำที่มากเกินไป
ค่ะ
นะคะแล้วก็อุณหภูมิก็ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับการปลูกขนุนค่ะสำหรับขนุนที่เราขึ้นทะเบียน จี ไอ ไว้นะคะมีทั้งหมด ห้าพันด้วยกันค่ะมีพันธุ์ทองประเสริฐค่ะพันธุ์มาเลค่ะพันธุ์เพชรราชาพันธุ์ทองส้มและก็พันธุ์แดงสุริยาค่ะ
เราอยากจะมาส่องสูตรลับขนุนหนองเหียงสักพันหนึ่ง
ขอแนะนำที่สวนของพี่สมจิตพรหมเสนค่ะเป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่ขนุนหนองเหียงจังหวัดชลบุรีเพื่อที่จะได้เข้าไปดูในเรื่องของพันธุ์ทองประเสริฐซึ่งเป็นพันธุ์หลักที่เขาส่งออกต่างประเทศในปัจจุบันค่ะ
สวัสดีครับผมนายสมจิต พรหมเสนประธานแปลงใหญ่ขนุนตำบลหนองเหียงและประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ขนุนตำบลหนองเหียงครับผมมีเนื้อที่ปลูกขนุนทั้งหมดของสมาชิก เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ไร่สมาชิกทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ รายครับจากเดิมพื้นที่ตรงนี้นะครับมันจะปลูกมันสำปะหลังนะครับคราวนี้เรามาเปลี่ยนก็คือขนุนพันธุ์ทองประเสริฐอันนี้นะครับขนุนที่หนองเหียงนี่เปลือกบางสังน้อยนะครับเนื้อเขาสีเหลืองทองนะครับกรอบหวานอร่อยของอัตลักษณ์ของขนุนที่ที่นี่เลยพอเราปลูกแล้วมีคนปลูกตามมาหลายรายเราก็มาเป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปี หกสิบ เราขอยื่นจุด จี ไอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ขับเคลื่อนคนสำคัญในเรื่องของขนุนแปลงใหญ่เบื้องต้นเลยคงต้องถามเลยว่าเรามีหลักในการเลือกกิ่งพันธุ์ขนุนทองประเสริฐในลักษณะการขยายพันธุ์แบบไหน
ครับสวัสดีครับ ครับ ด้วยประสบการณ์ สามสิบ ปีมาจากเดิมนั้นเราใช้กิ่งพันธุ์ที่ทาบกิ่งมาปัญหาของเขาก็เรื่องเชื้อราเยอะแล้วก็เจริญเติบโตช้าและผลผลิตก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนับจากวันนั้นมาถึงวันนี้เราก็พัฒนาไปอีกนิดขั้นหนึ่งก็คือเราใช้เม็ดของ เมล็ดของพันธุ์ทองประเสริฐไปเพาะปลูกแล้วก็นำตาสายพันธุ์ทองประเสริฐเลยครับมันติดตานะครับซึ่งมันได้ผลผลิตที่ค่อนข้างดีกว่าแล้วก็ต้านทานโรคที่ดีกว่า
การกำหนดระยะปลูก
ครับ
เรากำหนดระยะปลูกยังไงคะ
ผมต้องบอกงี้นะครับว่าการที่เราจะปลูกความชิดห่างแต่ละแปลงนั้นนะครับอยู่ที่ว่าเจ้าของแปลงนั้นมีเนื้อที่มากน้อยปานไหนนะครับสมมติว่าถ้าเรามีสักสองไร่หรือสามไร่เนี่ยเราอาจจะแนะนำเขาปลูกประมาณสักสี่คูณสี่เมตรหรือห้าคูณห้าเมตรก็ได้นะครับแต่ถ้าคนที่มีเนื้อที่สิบไร่เกินกว่าสิบไร่เนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้ปลูกความชิดห่างประมาณหกคูณหกเมตร
มันต่างกันยังไงระหว่างสี่คูณสี่กับหกคูณ
ตั้ง แตกแตกต่างกันครับถ้าสี่คูณสี่เมตรก็คือความกว้างต้นเขาได้แค่สองเมตรนะครับใบมันจะชนกัน
ชนกัน
ทำให้รากเขาจะแย่งอาหารกันถ้าเป็นระบบห้าคูณห้าเมตรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหนึ่งอาจจะต้นจะสมบูรณ์สวยขึ้นนะครับแต่เมื่อไปเปรียบเทียบข้ามไปเมื่อหกคูณหกเมตรคือผลผลิตเขาได้มาตรฐานขึ้น
ค่ะ อืม
ลูกใหญ่ขึ้นได้ความห่างของที่เขาไม่ต้องแย่งอาหารกันคือรากเขาไม่ต้องชนกันคือเขามีเว้นวรรคนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือลูกเขาจะสมบูรณ์ขึ้นแล้วลูกจะให้ปริมาณลูกที่ใหญ่ขึ้น
หนึ่งไร่ จะปลูกได้กี่ต้น
ถ้าหกคูณหกเมตรสี่สิบหกต้นครับ
หนึ่งไร่จะได้สี่สิบหกต้น
ครับ
ข้อดีของการที่เราเลือกใช้กิ่งพันธุ์ขนุนทองประเสริฐจากกิ่งที่ติดตาบนต้นต่อเพาะเมล็ด
ข้อดีของเขาเขาให้ผลผลิตที่ค่อนข้างไวกว่าลูกสวยกว่าแล้วรากของเขาค่อนข้างแข็งแรงกว่านะครับเรื่องโรคไม่มีเชื้อราไม่มีนะครับเนี่ยอายุเขาเพิ่งแค่มันสองปีครึ่งนะครับสองปีครึ่งเขาให้ผลผลิตแล้วนะครับผมจะอธิบายให้สมาชิกฟังแล้วว่าขนุนเมื่อเราหลังจากเราปลูกเนี่ย คือต้องได้สี่ปีสี่ปีครึ่งถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะนะครับแต่ทีนี้แปลงเนี่ยคือค่อนข้างเขาจะสมบูรณ์เขาออกก่อนเขาก็เก็บเงินได้ก่อน
ใหญ่แค่ไหนนะที่เก็บขายเป็นผลอ่อนได้
ตลาดเราตลาดอ่อนเราเนี่ยมีมีหลายตลาดมีทั้งเหนืออีสานและก็โรงงานอุตสาหกรรมอย่างเหนือเนี่ยเราจะใช้ประมาณหนึ่งโลหนึ่งกิโลกรัมขึ้นไปจนถึงสามกิโลกรัมไปเหนือนะครับแต่ถ้าอีสานเราจะใช้ประมาณลูกถึงสามโลถึงห้าโลแต่ถ้าเราไปโรงงานก็คือสองกิโลครึ่งถึงสามกิโลครึ่งไม่เกินสี่กิโลเพื่อไปแปรรูปบรรจุกระป๋อง
รายได้แรกจะเกิดขึ้นจากการขายผลอ่อน
ผลอ่อนครับ
เราให้เขาแก่ถึงอายุที่ควรจะตัดเพื่อขาย
ขนุนเนี่ยถ้าเราจะเก็บเกี่ยวตอนที่แก่นะครับคือความแก่อยู่ระดับประมาณ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องใช้อายุถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็คือสี่เดือนนะครับถึงเราจะเก็บเกี่ยวได้
ค่ะ วันนี้ขนุนทองประเสริฐทำตลาดส่งออกประเทศไหนบ้าง
ครับมี ประเทศจีนและเวียดนามครับเราส่งออกไปเนี่ยแบ่งเป็นสามเกรดนะครับก็คือเกรด C นะครับเกรด C ก็ห้ากิโลถึงเจ็ดกิโลกรัมนะครับเกรด B นั้นก็คือเจ็ดกิโลกรัมถึงสิบกิโลกรัม ถ้าเหนือจากสิบกิโลกรัมนั่นคือก็เป็นเกรด A นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตของเราที่ตำบลหนองเหียงเราส่งไปยังต่างประเทศทั้งหมดครับ
นั่นคือการรวมเป็นแปลงใหญ่จำนวนพื้นที่การผลิตก็มากเพียงพอ
ครับพอครับ
ทางกลุ่มแปลงใหญ่มีการคืนสมดุลก็ดี หรือว่าบำรุงต้นก็ดีให้กับขนุนเนี่ยแบบไหนบ้าง
มันจะมีเอาอุปกรณ์ที่เหลือใช้นะครับเศษใบไม้เศษอะไรที่ของเหลือใช้ที่อยู่ในสวนเราเนี่ยมาโม่บดทำปุ๋ยสีทำหมักใช้เองเราไม่ได้ใช้ยากำจัดวัชพืชนะครับนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราใช้เครื่องตัดหญ้าเนาะอย่างในโคนต้นเราจะปล่อยเขาเพราะว่าโคนต้นเราที่มีมีอากาศที่ชุ่มชื่นพวกไส้เดือนเอยอะไรเอยเนี่ยมาอยู่กับเราด้วยนะครับจะทำให้พรวนดินร่วนพูน
มีความร่วนซุยสูง
ครับร่วนพูนสูงนะครับ
การเลือกปุ๋ยให้กับขนุนระยะไหนบ้าง และควรจะเป็นสูตรไหน
ก็อย่างช่วงเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยคือเราจะเป็นช่วงที่พักต้นนะครับแปลงขนุนของเราอะทุกแปลงนะครับของสมาชิกทั้งหมดใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับถ้าระบบน้ำเราดีระบบสปริงเกอร์เราดีเราไม่ต้องรอฝนเราให้เลยหลังเก็บเกี่ยวเราควรแต่แต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยปั๊บให้น้ำบำรุงต้นเขาให้ปุ๋ยเข้าไป
สูตร
สิบหก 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 แล้วก็มีอีกรอบหนึ่งนั่นคือออกผลอ่อนให้เหมือนกันคือให้ให้ปุ๋ยสูตรเดียวกันครับก็คือสิบหก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สิบหก สิบหก เหมือนกันเสมอ
อ๋อ
สองกิโลกรัมต่อหนึ่งต้นนะครับในรอบหนึ่งเดือน
อืม ค่ะ
นะครับ
ต่อเนื่องเป็นหลายเดือนไหมอย่างนี้
ประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนแล้วช่วงที่ที่เข้าลูกก่อนจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ยผมก็มีตัวหนึ่งก็คือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ที่มาช่วยเรื่องเรื่องสีเรื่องความหวานนะครับ
ใช้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ต้นสองกิโล
วันนี้ขนุนทองประเสริฐของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ขนุนหนองเหียง พัฒนาเป็นสินค้าอะไรบ้างคะ
ครับตอนนี้เราพัฒนามาเป็นขนุนทอดสลัดน้ำมันนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดเราได้รับความชื่นชมและชื่นชอบจากลูกค้าและตามที่ร้านค้าทั่วไปขายฝากนะครับแล้วก็ขนุนทอดนี้เราก็ได้มาจาก ผลิตผลครับจากขนุนหนองเหียงซึ่งได้รับรอง จี ไอ แล้วนะครับ
สูตรลับการผลิตขนุนทองประเสริฐของกลุ่มแปลงใหญ่หนองเหียงพบว่า สมาชิกขนุนแปลงใหญ่มีความพร้อมในการผลิตตอบสนองความต้องการทั้งตลาดส่งออกและตลาดภายในรวมทั้งสินค้าแปรรูปขนุน แหล่งปลูกของกลุ่มสมาชิกมีองค์ประกอบที่ดีและเหมาะสมมีต้นทุนแหล่งน้ำเพียงพอตลอดปี มีดินที่ร่วนปนทรายระบายน้ำดีน้ำไม่ขังแฉะเหมาะกับการปลูกขนุน มีการจัดการฟาร์มที่ดีและเหมาะสมโดยคำนึงถึงการรักษาคุณสมบัติทางกายภาพของดินและการปรับปรุงบำรุงดินจากอินทรีย์วัตถุเป็นประจำทุกครั้งหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต เลือกใช้ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นขนุนหลังตัดแต่งกิ่งและเก็บผลผลิตด้วยปุ๋ยสูตรเสมอเช่น สิบหก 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 ในอัตรา สอง กิโลกรัมต่อต้น และจะยังคงใช้สูตรเสมอ สิบหก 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 ในอัตราต้นละ สอง กิโลกรัม อย่างต่อเนื่องถึงระยะขนุนติดผลอ่อน โดยจะใส่ทุกๆเดือนเช่นเดียวกัน และเพื่อเป็นการเพิ่มคุณภาพของผลผลิต ทั้งสีสันและรสชาติ จะใช้ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก่อนการเก็บเกี่ยว หนึ่ง เดือน ในอัตรา สอง กิโลกรัมต่อต้น ติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ได้ในคลิปต่อๆไป เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน